สวัสดีครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมในช่อง GG_BooMZa Ch ในคลิปนี้มาอยู่กับ map อะไร
ไม่รู้
โอ้ยอุ้ยพีทนะครับผม <laughs> เฮ้ยทำไมชื่อโง่ <laughs> อุ้ยพีทโอเคก็อย่างแรกเราจะมาเกิดในนี้ใช่ไหมคนดูก็เดินออกมานะแล้วก็ เดินมากดตรงนี้จะได้บัตรมานะหมัดเอาไปต่อยกับหมาสูสีเลย ไปต่อยกับเห็บพูดผิดโอ้ยมุกเสีย
หาเป็ด
ขอโทษ แล้วทุกคนก็เดินตรงมาฟาร์มตรงนี้เลยนะ ใช่เดินมาฟาร์มตรงนี้เลยต่อย ต่อย ต่อยมันเข้าไปแล้วทุกคนก็มาอัพเลือดนะอัพเลือดตรงนี้มีเลือดอย่างเดียวนะ นี่ตายโอเค
ช่วย
ถูกแล้ว แล้วมี
ขอบแล้ว
ทางสัมพันธ์เรามาซื้อตุ้งตุ้งนะตุ้งตุ้ง ตีตัวนี้ตัวละพันแล้วแป๊บเดียวก็ได้ตุ้งตุ้งแล้วบอกเลยแบบผมฟาร์มไม่ยากอะแล้วก็มาตีตรงนี้นะผมเผื่อคนงงว่าหา gem จากไหนหา gem จากการตีบอสทุกตัว เลยนะคะผมแต่ละตัวก็ได้น้อยได้มากต่างกัน เดี๋ยวมาตีตรงนี้สบายเลยสบายสบาย สบายเลย อะไรของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยมาสู้กูสู้กูไอ้เหี้ย มาสู้กูไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ดมาดิมาดิมาดิเพื่อไม่ลดเลย ต้องใส่แล้วน่าจะโหดจนเกินนะ โอเคเราไปเกาะตรงข้ามนะผมนั่นก็คือเกาะต่อไปอ่ะสำหรับใครที่อยากจะ set spawn เกาะแรกก็มากดไอ้ตัวนี้ได้ ผม
ตอนดึกดึกอะ
ดึกๆอ่ะ
ดึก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 
ดึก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  โอเคแล้วเราก็มาหา จุด set spawn ตรงนี้นะเป็นไออุ่น กับเพนกวินอ่ะเราเซตไปแล้วก็ มาตีกับไอซอมบี้เดี๋ยวผมตีให้ดูเลยว่าใช้ตุ้งตุ้งตีมันจะนานแค่ไหน3 4 5 6 7 8 9 10 11อุ้ยอย่ามาช่วยกูตีเชี่ย ประมาณ12 13ทีนะ แล้วพอมีตังปุ๊บไอตัวนี้
ห้า
ได้เบอร์เยอะ15
เออกูมั่ว
<laughs> แล้วก็มาซื้อไอ dagger ตรงนี้นะโอเคมี 15,000แล้วมาซื้อไอ dagger แล้วพอได้ไอ dagger มาปุ๊บก็ไปฟาร์ม gem ข้างบนก่อนก็ได้แล้วแต่เลย เพราะว่า gem เกาะต่อไปใช้นะใช้ มี2อย่างนะซื้อเลย นี่ map ผมเพิ่งเปิดนะ ก็พัฒนาต่อ มาสู้กับเยตินะ skill Z นะมี skill ได้นะผมแต่ว่า ถามว่าเล่นในโทรศัพท์ได้ไหมนะผมตอนนี้ไออุ่นเล่นอยู่ในโทรศัพท์นะ ใช่ไหม
เออ
อุ้ย
แรงอ่ะ
แรงมากแม่
ไม่หมายถึง skill
แต่มาฟาร์มตรงนี้นี่สบายนะเดี๋ยวดูแบบแต่ว่า นี่ไงเห็นไหมสบายเลยแต่มันจะได้พวกตังกับเลเวลนะไอ้พวกมอนเนี่ย
มัน
ก็แนะนำไป
มันเป็นแก
AFK ตีบอสดีกว่าน่าจะไหว ว่าสนามูนมากกว่า แล้วก็มาเกาะข้างๆเกาะแรกนะจะเป็นเกาะอาราบาต้าเกาะทราย หายไปไหนแล้วมัน โอเคแป๊บเดียวถึงแล้วโอเค ก็ถ้าทุกคนมี gem 50คุณทุกคนมาซื้อไอ้ปูไว้ก่อนได้เลยนะปรากฏนี่ประมาณขาปูตรงนี้นะประมาณขาปู แล้วซื้อมาปุ๊บแล้วจะได้มาเป็นปูนาสาเก ก็ต้อง
โอ้
ตรงนี้มี2 skill เฮ้ยกูขอรีวิวเพื่อนออกไปเลยเดี๋ยวมันโดน นะครับ
โหเลยดิ
แล้วก็ตีปึ้งไปเอ้ยเชื่อ ก็ค่อนข้างโกงนะสำหรับอันนี้นะ skill แรกเป็นการปล่อยปู skill 2เป็นการแบบไฟออกไปแบบนี้อะไรก็ไม่รู้นะช่างแม่งเถอะ ส่วนมาตีตรงนี้นะครับผมจะเป็นบอสมีโอกาส drop ออฟแอดแต่ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้เหมือนกันอาจจะทำอะไรได้ในอนาคตก็เดี๋ยวผมรอผมบอกแล้วกัน เก็บไว้หน่อยก็ดีเก็บไว้สักอันเดียวก็พอแล้วมั้งเผื่อมันไม่ค่อยจำเป็นทุกคนก็ไม่ต้อง AFK ฟาร์มหรอก แต่เดี๋ยวผมลองตีมัน drop <laughs> แต่ผมก็พยายามตีอยู่ดี โอกาส drop 5% อะจะยากเกินไปวะนี่มา
แล้วแอบไปเช็คบอส
เอาไปเสกบอสในอนาคตครับเอ้ยเขาที่ดี ดีดี
ไกลๆอยากฆ่าเขาไกลๆเออไกล
เกินไปอะ ไม่อยู่สี่เกาะนะเดี๋ยวผมพัฒนาต่อมันมีเกาะเรื่อยๆนะ ไปอุ้ยไม่ drop ทีเสกกันไหมว่าหน้าจอจะเป็นยังไง
ๆเออเดี๋ยวเลยแต่ที่มันก็ตอบแบบ
ตี ออฟแอด
การชา
แต่ว่าเดี๋ยวผมขอตีกัน อุ้ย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  โอเคนะผมก็ไม่ drop นะถ้า drop จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะขาย บูแอดทำไมชื่อเหมือนกันเลยจังเฮ้ยจังเลย <laughs> แต่ไม่ใช่นะคนละอันมันเป็น ad เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นโฆษณา300
ไป ไป
gem อุ้ยย
โคตรโคตรโหดแบบนี้เขาเล่นมือแบบ
แล้วก็แบบนี้ skill มันแบบนี้นะ นี่แล้วก็ skill ธรรมดาก็แบบนี้นะค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลย เกาะสุดท้ายนะครับผมจริงๆเนี่ยอันดับเกาะที่เก่งๆก็เกาะแรกไอซ์แล้วก็อวตารแล้วก็
ตอนแรกคือตอนแรกเลย
บับเบิ้ลเกาะแรกก็คือเกาะแรก
เบิ้ลอะไรวะ
บับเบิ้ล ชื่อเกาะอะไรชาบันดี้แล้วก็มา skill ตรงนี้ได้เลยตึ้ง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 เยี่ยม หรือถ้าใครฟาร์มตัวเก่าๆมาเดี๋ยวก็อาจจะมีงบนะก็มาซื้อ spawn ตรงนี้แล้วก็จะมีงบอะไร <laughs> แล้วมาตรงนี้นะแล้วก็ ซื้อเลยเนี่ย31 GR นะมาต้นที่31 GR จะบอกว่าต้นเดียวกันหมดทุกตัวเลยเอ้ยไม่ใช่ป่ะเชื่อผมไม่เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียด แต่จริงๆมันก็ไม่ได้อย่างนี้หรอก ต้มคน400,000 บาทถ้ามีตังค์ก็ซื้อกูไม่มี ซื้อมาแล้ว
แต่เลยเหรอ
400,000เองเราหรือเลย
นี่ จริงด้วยว่า400,000เงินล้าน
Skill Z นะครับผมเป็นการปล่อยย้ำยำไว้ทำไมปล่อยเป็นนี้นะ ของคิด
ยำยำ
ไม่อยากปรับเวกเตอร์นี่แต่มันก็มองออกอยู่นะนี่ skill X ก็เป็นการอยู่กับตัวตรงนี้เลยนะแล้วก็ แล้วมอนจะ
อุ้ย
มอนไม่สามารถลงตรงกลางได้นะเพราะว่าผมอยากให้มันเหมือนในหลังๆนะเพราะว่ามันหนังมันต้องดูขอบๆนะกว่าผมจะทำแบบนี้ได้นี่โคตรนานเลยไม่ตั้งใจ เดี๋ยวต้องดูขอบๆแล้วเดี๋ยวตรงกลางไม่โดนเลยเพราะมันจะให้เหมือนโซโล่อันนี้ตั้งใจจริงนะอาทิตย์มันเข้าไปพลาดถูกเป็น ยังไม่เข้าไปพลาดไม่ไม่ ไม่ขึ้นมาข้างบน
อะไร
ขึ้นมาข้างบนจะมีวอลตุรคิวคุมะฮะนั่นมันตุรคิวมีฮอก บาโทโลมีโอ คุมะ
โทมิว
ช่วยเหมียวนี่ตีสามทีตายแล้วนะ แต่ดู skill Z ทีเดียวตายไหมทีเดียวตายอ่ะ
เดี๋ยวจริงด้วย
แต่ถ้าอยาก FK ฟาร์มก็มายืนตรงนี้นะเอา แล้วก็มากด
ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้
skill ฟาร์มไม่เลยแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ฟาร์ม gem โคตรดีนะคุณดู ตอนสุดท้ายนะแล้วก็มาฟาร์มตังฟาร์ม gem เรื่อยผมแนะนำว่าทุกคนไปฟาร์มเวลตันก่อนนะซึ่งตัวที่แนะนำฟาร์มเวลก็น่าจะเป็นไอ้พวกนี้แหละ ใช่ไหม
เวลตันเท่าไหร่
เวลตัน1,000
เองเวลเท่าไหร่
เฮ้ยทำไมกูเดินเงี้ย เฮ้ยตัวกูเป็นผีไปแล้ว เดินเป็นผีเลย
เวลเท่าไหร่ตอบมา
แล้วก็ยิงไปปึ้ง โอเคจบแล้วก็มีแค่นี้แหละนี่ทุกคนดู skill แรกของผลพาวดิอะไม่ใช่ผลมา อะทุกคนดู skill Z ของดีนะมาดูกันว่าจะถึงทุกตัวไหม ไม่ถึงทุกตัวแต่ดู skill Z ของผลพาวไปผลอีกแล้วมา โดนไปเลยไปด้วยประมาณอันนี้อยู่นานอยู่นะ
เอาโทรฟาร์มได้วะเอาโทรศัพท์ทับปุ่ม Z แล้วกดรัวๆเลย
โทรศัพท์ไม่มีปุ่ม Z
ไม่เอาโทรศัพท์ทับคีย์บอร์ดปุ่ม Z มาดูเลย เกิดมามันจะเจอเลยตายแล้ว
คีย์บอร์ดถ้าโทรศัพท์ปุ่ม Z แต่มันก็เป็นการกดค้างอยู่ดีก็ไม่ได้นะ ลืมคิดดีลืมคิดดีโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบที่ดาบแอดมินกันดีกว่าแต่ใครเจอก็จะคิดว่าเป็นแบบ แอดมินระดับโหด พี
ตัวพีซอส
คุณนะดาบคุณนะขี้เกียจทำโมเดลใหม่
พีซอสทำไม X เหมือนเดิมนะ
ฮะ
ทำไมตัว X ก็ทำไม skill X ก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ช่างแม่งเลยเอาแค่ skill Z skill X ไม่เหมือนเดิมแต่ skill Z เป็นกู แล้วกูจะฟาร์มเพื่อนกูจะให้เวลตันไหมเนี่ย เป็นแอดมินก็ต้องตันแล้วเว้ย กูจะซ่วมตันแทน
โอ้ยแหลกแหลก
แรกกี้
เนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ได้
สบายโง่
แต่ทำผิดคนแล้วแหละ เมื่อกี้กู reflex จัดอะหลบ skill อะ
เออ
เฮ้ยอะไรตกอะไรตกอะไรตกตกอะไรตกตกไปอะ
ด้วย
อย่าบอกนะ
ถือดาบ
ดาบใครอะไม่เห็นมีเลย
ดาบเขาเมื่อกี้เขาเผลอถือ เอเอเองเอเองเองรอครับเออ ไม่เห็นมีดาบขึ้นแล้ว
<laughs> แก้บั๊กแล้ว
อุ้ยค่าอยากเลยเออ
เฮ้ย
ค่าเองแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เท่ไหมออฟนี้เอาไว้เสกอะไรดี บอก spoil ถึงยังไม่ได้คิดหรอกว่าเอาไว้เสกอะไร
แล้ว
ลองอ่ะเสกตัวอะไร ม่วงๆงี้ม่วงๆงี้
เดี๋ยวก็รู้แต่อยู่ที่เกาะน้ำแข็งอ่ะ
จริงดิ
เออทำรู้แล้วว่าจะตั้งเริ่มไหน
นี่ก็เอาแข็งอ่ะ
จำเลยอ่ะ
อาจจะ ม่วงม่วงงี้ อาจจะเป็นโกโจหรือเปล่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหัวใจแน่เลย
แต่รู้ว่าไม่แค่เกี้ยวอยู่ว่าที่เกาะน้ำแข็ง
ไม่คิด โอเค ก็ จบแค่นี้แหละ ลาก่อนทุกคนรีบปิดฉากแบบเท่ๆเลย เฮ้ยไม่ มันเท่ไม่พอต้องอันนี้ด้วย นี่แบบนี้ร้องไห้กับนี่แบบนี้ ชีวิตต้องดิ้นรนเอากูไป
อยู่ที่เรา